Google น่ะเหรอ เขาไม่ได้แค่ Search เขากำลัง Search อนาคต Google น่ะ โดยเฉพาะ Google Search อะโดนเพื่อนถล่มมาแล้วเต็มๆ ทั้ง Chat GPT ทั้ง TikTok ทั้ง Reddit คนเริ่มหันไปถาม AI มากกว่าพิมพ์คำค้นแล้วไถหน้าจอ เห็นไหม ช่วงหลังๆ Google เขาเริ่มเปลี่ยนเกมเลยนะ เขาไม่ใช่แค่ให้เราค้นหาแล้วเจอลิงก์ เขากำลังจะเป็นคนตอบเอง แบบไม่ต้องให้เราไปคลิกที่ไหน เขาเรียกมันว่า SGE หรือ Search Generative Experience น่ะ คือพอเราพิมพ์อะไรไป เขาจะสรุปให้เลย เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวอยู่ในช่องค้นหา บางคนบอกว่า Google กลัวตกยุค แต่จริงๆ เขาแค่รอจังหวะ ปล่อยให้คนอื่นวิ่งนำไปก่อน แล้วค่อยเปิดหมัดเด็ดแบบไม่ต้องพูดเยอะ บริษัทแม่เขาชื่อ Alphabet นะ ชื่อเล่นในวงในคือ ยักษ์เงียบ เพราะเขาไม่ค่อยพูด แต่เวลาเดินทีนี่สะเทือนทั้งวงการ บางคนคิดว่า Google ทำแค่ Search กับ YouTube แต่จริงๆ เขากำลังสร้างระบบนิเวศ ที่ทำให้คนอยู่ในโลกของเขาแบบไม่รู้ตัว ตั้งแต่ตื่นยันหลับ เขาไม่ออกมาประชันกับคู่แข่งหรอกนะ เขาแค่ปล่อยให้คู่แข่งวิ่งแข่งกันเอง แล้วเขาก็เปิดทางลัดให้ผู้ใช้เดินเข้าไป แบบไม่ต้องเหนื่อย Gemini น่ะเหรอ ไม่ใช่แค่โมเดล AI นะ มันคือหมากตัวใหม่ ที่เขาเอาไว้เล่นหมากล้อมกับโลกทั้งใบ Google เขาไม่พูดว่าเราจะเปลี่ยนโลกหรอก เขาแค่เปลี่ยนวิธีที่คนใช้โลก แล้วปล่อยให้คนอื่นค่อยๆ รู้ตัวทีหลัง คู่แข่งบางคนก็คิดว่าแซงได้แล้ว แต่ลืมไปว่า Google น่ะเขาไม่ได้แข่งแค่เทคโนโลยี เขาแข่งด้วยพฤติกรรมคน ใครที่เปลี่ยนพฤติกรรมคนได้ คนนั้นชนะ